ก็เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง ยี่ห้อ HOBART นะครับตัวนี้เครื่องยี่ห้อ HOBART ก็จะมีสัญลักษณ์ของ HOBART คือปั๊มติดสแตนเลสไว้เป็นตัวนูนๆก็เป็นเพจตามสเปคเครื่องนะครับอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ข้างๆเครื่อง ก็เครื่องตัวนี้เป็นโมเดล CNS ADS ใช้ไฟ 380 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ 3 เฟสนะครับ มี ground มี neutral ต่อในระบบอยู่แล้ว ก็อันนี้เป็นปีที่ผลิตของเครื่องนะครับ ก็ปี 2012
ตัวนั้นกำลังไฟฟ้า
กำลังไฟฟ้า
เท่าไหร่
ตัวนี้ ไม่แน่ใจมันกิน แต่มันกิน
ไอตัว40,000 49 10คืออะไร
ไหนครับ
49แล้วก็10กิโลวัตต์49 กิโลวัตต์
ใช่ 49 กิโลวัตต์ครับ
10
78 แอมป์ ใช่ครับตัวนี้ตัวนี้ใช่
ไอ้10คืออะไร
49
49เนี่ยน่าจะเป็นกิโลวัตต์แล้วมี10ด้วย แล้วก็ใน 49ก็คือน่าจะเป็น78แอมป์
49 10 ตัวนี้น่าจะเป็น49กิโลวัตต์แต่ว่า10นี้ไม่แน่ใจนะพี่นะ เพราะว่ามันทางอเมริกาเขาออกแบบมาเขาวางสเปคมานี้แต่ว่าน่าจะเป็นไม่เกิน78 นั่นหรือ80แอมป์ตัวนี้
โอเค เข้าใจว่า49กิโลวัตต์
ครับผม49 กิโลวัตต์
ต่อเลยครับ
ก็เครื่องรุ่นนี้ มี หลักการทำงาน3 step ก็คือ เร็วกลางช้า มีอยู่3 step นะครับเครื่องตัวนี้ ป้อนจากขวามือมาทางซ้ายมือป้อนภาชนะคือป้อน rack ทางขวามือเครื่องตัวนี้ถ้าเป็นทางบริษัทเขาจะเรียกว่าเครื่องเข้าขวาออกซ้าย เครื่องเข้าทางขวาแล้วมาออกทางซ้าย ก็เครื่องตัวนี้ มี การทำงานอยู่3โซนภายในเครื่องเปิดดูได้นะ เปิดเลยนะครับ
ครับครับ
ตัวแรกจะเป็นแท้งแรกอันนี้คือแขนฉีด ทำล้าง จะมีข้างบนอาจจะมีข้างบนข้างล่างอันนี้เป็นแท้ง แล้วก็จะมีตะแกรงตัวนี้สามารถเอาออกมาล้างได้มันจะมีเศษอาหารที่เราเคลียร์ออกไปหมดออกมาล้างได้ ตะแกรงตัวนี้ก็สามารถถอดออกมาได้นะ ก็จะมีมอเตอร์มีปั๊มอยู่ข้างใน คือเขาเรียกว่า P-wash แท้งแรก แท้ง P-wash ต่อไปเป็นแท้งที่2อันนี้ปิดลงก่อน อันนี้เป็นแท้งที่2ก็คือแท้งที่ผสมน้ำยาล้าง พอมันล้างตัวนี้มันจะมีสังเกตดูนะฮะ มันจะมีผ้าม่านกั้น ระหว่างแท้ง ครับเหมือนกันครับผ้าม่าน มันจะมีผ้าม่านระหว่างแท้ง ตัวนี้ พี่ดูตัวนี้เดี๋ยวดู ตัวนี้คือตัวชักกระบะของมันจะมีมอเตอร์ชักกระบะอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า conveyor มอเตอร์ชักกระบะตัวนี้จะอยู่ตรงกลาง ก็คือชักทั้ง rack ครับตัวนี้ ชักทั้งหมดเลยทั้งลาย
เป็นบังคับให้ฐานเลื่อน
ครับผม แต่ว่าทางภาษาผมก็เรียกชักกระบะ
ชักกระบะ
ก็ผมเป็นชักกระบะ ชักกระบะเข้ามาทางนี้จะมีตัวนี้จะเป็นตัวเดย
อือฮึ
เวลากระบะมามันก็จะกดลงเวลาเข้าร่องมันก็จะดีดขึ้นแล้วมันก็ จะไหลมา ตัวนี้ก็เป็นตะแกรงเหมือนกันครับเหมือนกับแทงแรก ตัวนี้จะเป็นตัวเติมน้ำ เวลาน้ำเข้า ตอนนี้โซนที่2ครับนั้นโซนแรกในโซนที่2ทีนี้มาเข้าโซน final rinse final rinse ก็จะมีผ้าม่านกั้นเหมือนกัน ก็คือไม่ให้น้ำฝั่งเนี้ย กระเด็นมาฝั่งนี้ final rinse ก็คือมันจะล้างน้ำ แขนฉีดตัวนี้จะล้างน้ำยาพวกนี้ออกให้หมดก่อน แล้วมันก็จะลงในนี้แหละแต่ว่าพอมาฝั่งนี้ปุ๊บตัวนี้ก็จะฉีด เป็นน้ำยาช่วยแห้งผสมน้ำยาช่วยแห้งเข้ามาเป็นน้ำสะอาด ก็คือน้ำที่มาจากข้างนอกน้ำสะอาดช่วยแห้ง คือฉีดมาเสร็จปุ๊บ สังเกตดีก็จะมีผ้าม่านกั้นอีกชั้นหนึ่ง เพื่อไม่ให้น้ำจากตรงเนี้ยออกไปข้างนอก ต้องมาดูฝั่งนี้นะ จะอธิบายให้ ตรงนี้ก็จะเป็น rack ออกมาก็จะมีตัวไดเขาเรียกมอเตอร์ไดเป่าลมออกมา blower เป่าลมร้อนออกมาประมาณ60 องศาขึ้นไปตั้งไว้ที่65ครับ ก็อุณหภูมิก็จะโชว์ที่หน้าจอตัวนี้ตรงนี้ ก็หลักการจะมีการทำงาน อยู่ประมาณนี้